เอาเลยครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง NICE EZ GAMING นะครับในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Summoners War Chronicles กันอีกแล้วนะในส่วนของวันนี้นะครับผมมีอัปเดตใหม่ขึ้นมาก็คือ collab อีกแล้วนั่นเองนะครับผมแต่ในวันนี้เนี่ยจะเป็น collab ใหม่นะก็คือผู้เล่นขั้นเทพแห่งหอคอยฝึกสอนนะครับซึ่งเป็นมังวาของทางด้านของเกาหลีนะอันนี้ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ไปหาดูตามเว็บตูนได้เลยนะครับที่จะมีทั้งหมดเนี่ยสามถึงสี่ตัวด้วยกันนะครับอันนี้คือไม่รวมตัวฟรีนะถ้ารวมตัวตู้เปิดเนี่ยก็จะมีสามตัวนะครับแต่ในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำแล้วกันนะครับว่าเราเนี่ยควรที่จะเปิดตู้ไหนดีแล้วก็หรือว่าควรข้ามดีไหมไปเปิดตัวพวกนักธนูหรือ Dragon Knight ดีไหมครับเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยได้คุยกันแน่นอนนะครับก่อนไปชมคลิปนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยการันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดูดันแบบไม่เกรงใจใครด้วยนะสำหรับคนที่สนใจอยากเติมเงินราคาถูกแบบนี้นะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับตัวแรกเนี่ยก็คือธาตุไฟนะครับผมเป็นสาย warrior ชื่อว่าคิมฮยอนอูนะครับเป็นพระเอกของเรื่องเลยก็ว่าได้คนนี้เนี่ยใครเนี่ยที่ชอบสายมังวาเนี่ยแนะนำว่าให้เปิดตัวแรกเลยนะครับก็คือตัวธาตุไฟนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill กันบ้างนะครับว่ามีอะไรน่าตื่นเต้นหรือเปล่านะสำหรับตัวนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นสายแนวเพิ่ม เอ ที เค นะครับแล้วก็มี damage ทะลุ def ตรงนี้ด้วยคล้ายๆกันกับเจ้าพวกเรวงเรเว่นอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของการปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังอีกต่างหากแถมยังมีอมตะด้วยนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของการเพิ่ม crit rate ด้วยมาดูที่ skill แรกกันบ้างครับ skill แรกเนี่ยจะเป็นการโจมตีธรรมดานะครับผมวันนี้ก็ปกติทั่วไปนะเป็น basic พื้นฐานของแต่ละตัวละครอยู่แล้วนะครับส่วน skill ที่สองเนี่ยจะใช้ mana ทั้งหมดสามหน่วยเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าจะ cooldown ทั้งหมด ยี่สิบ วินาทีจะเป็นการกระโดดเข้าไปยังศัตรูเป้าหมายนะครับจากนั้นก็ทำ damage ทะลุ def แล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูรอบๆด้วยนะครับในรัศมีของ skill นี้นะแล้วก็หากเป้าหมายเนี่ยเป็น monster นะครับก่อนทำ damage เนี่ยจะเพิ่ม เอ ที เค ให้กับตนเองด้วยนะครับผมโห damage ทะลุ def ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้าเกิด up ไปถึงเลเวลห้าแล้วแล้วก็จะเพิ่ม เอ ที เค ระดับหนึ่งเนี่ยนาน สิบหก วินาทีด้วยนะครับในกรณีที่เป้าหมายเนี่ยเป็น monster นะครับส่วน skill ที่สองเนี่ยอันนี้นี่เยอะหน่อยนะครับจะใช้ mana ทั้งหมดสี่หน่วยด้วยกันแล้วก็ cooldown ไปถึง ยี่สิบหก วินาทีเลยนะครับโจมตีศัตรูในขอบเขตแล้วก็ปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังสองอันด้วยอ๋อนี่เป็นสายปลดเอฟเฟกต์นะครับใครที่คิดว่าเป็นพวกที่แบบติด buff เยอะๆเนี่ยเอาตัวนี้ไปปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังก็ได้นะครับแต่ใช้ mana เยอะหน่อยนะต้องชั่งใจดูครับว่าตัวมันเนี่ยคุ้มค่าที่จะเล่นหรือเปล่าแล้วก็จะทำ damage เพิ่มเติมจากจำนวนเอฟเฟกต์เสริมพลังที่เราปลดสำเร็จด้วยนะครับจากนั้นเนี่ยก็จะล่าเอฟเฟกต์อมตะให้ตนเองตรงนี้นี่คือจะติดเอฟเฟกต์อมตะด้วยนะครับนานถึง สามจุดห้า วินาทีเลยเหมือนว่าไม่มีขึ้นบอกนะว่ามีโอกาสอะไรเท่าไหร่นะครับก็แสดงว่าถ้ากด skill นี้ไปเนี่ยก็ปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังไปเลยสองอันนะครับแล้วก็ จะได้ในส่วนของอมตะนานถึงประมาณ สามจุดห้า วินาทีด้วยแล้วก็ skill passive นะครับ skill นี้เนี่ยเป็น skill ติดตัวนะหากเอฟเฟกต์เสริมพลังของตนเนี่ยถูกขโมยหรือว่าปลดออกเนี่ยจะเพิ่ม เอ ที เค แล้วก็ crit rate ให้นะครับอ๋อพวกสายขโมยเอฟเฟกต์นะครับหรือแม้กระทั่งพวกจินไฟในสายขโมย buff นี่แก้ทางได้เลยนะครับผมแต่ว่ามันจะเพิ่ม crit rate แล้วก็เพิ่ม เอ ที เค ระดับหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดวินาทีทั้งคู่เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่นานเท่าไหร่นะเอ่อไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะ work หรือเปล่านะครับต้องลองดูอีกทีนึง ส่วนของ ulti เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มเติมขึ้นจาก skill ที่ สอง ของตัวนี้นะครับ จะทำให้ได้ในส่วนของอมตะเนี่ยนานถึง แปด วินาทีเลย แล้วก็ทำ damage ได้แรงขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังทุกอันอีกต่างหากนะสำหรับ skill นี้ และในส่วนตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้นี่น่าจะต้องเปิดกันแทบจะทุกคนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นสายธาตุน้ำมันเป็น meta อยู่แล้วครับ เรียกได้ว่าเป็น broken เลยก็ว่าได้ ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าฮานารินนะครับฮานารินเนี่ยเป็นสายเวทนะครับผมเป็นเวทระยะไกลนะมีเอฟเฟกต์น้ำแข็งกัด แล้วก็จะมีในส่วนของการทำ damage ตามสัดส่วนจำนวนเอฟเฟกต์ลดพลังของเป้าหมายด้วย มีลด def ด้วยนะครับ แล้วก็ยังได้ในเรื่องของบล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลังอีกด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะ มันป้องกันได้ แล้วก็ทำ damage ได้ด้วย และแถมยังลด def มีติดพวกน้ำคงน้ำแข็งกัดอีกต่างหากนะครับ เอาไว้ลงพวกดันผนึกก็ได้นะ มันไม่รู้ว่ามันจะช่วยได้เยอะหรือเปล่านะครับ แต่ก็น่าจะลองใช้ดูนะ เรามาดูในส่วนของ skill แรกกันบ้างนะครับ skill แรกก็เหมือนเดิมครับ basic พื้นฐานโจมตีทั่วไปนะ ไม่มีอะไรนะครับ ส่วน skill ที่สองเนี่ยจะเป็นการบล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลังนะครับนานถึง ยี่สิบ วินาทีเลย แล้วก็ติดน้ำแข็งกัดด้วยนะครับนาน ยี่สิบ วินาที อันนี้ไม่มีโอกาสนะ คือถ้ากด skill นี้ไปเนี่ยคือติดแน่นอนนะครับ cooldown skill เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ วิ แล้วก็ใช้ mana ถึง สี่ หน่วยด้วยกันนะครับ ส่วน skill ต่อไป skill นี้เนี่ย cooldown น้อยกว่า skill แรกนิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้ mana น้อยกว่าด้วย หนึ่ง หน่วยนะ skill นี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าเน้นโจมตีนะครับตามจำนวนเอฟเฟกต์ลดพลังบนตัวเป้าหมาย แล้วก็จะได้ในส่วนของลด def ระดับหนึ่งนาน ยี่สิบ วินาทีด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป้าหมายเนี่ยมีสถานะน้ำแข็งกัด แล้วก็บล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลังด้วยนะครับ และที่โดดเด่นเลยก็คือตรงนี้เลยนะครับผมเป็น passive ติดตัวของฮานารินนะครับ ตัวนี้เนี่ยเพิ่ม damage ที่ทำได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดว่าเป้าหมายเนี่ยเป็นธาตุไฟนะ มันเป็นสายพวกแพ้ทางชนะธาตุกันอยู่แล้วใช่ไหมครับไอ้พวกธาตุไฟธาตุน้ำเนี่ย แล้วก็จะได้ในส่วนของการเพิ่มความแม่นยำเอฟเฟกต์อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย โอ้โห มีทั้งความแม่นยำเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่ม damage ไปอีกถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ แต่ต้องเป็นตัวธาตุไฟเท่านั้นนะครับ ที่จะสามารถใช้เอฟเฟกต์ตรงนี้เนี่ยได้อย่างดีเลยนะครับ และสุดท้ายเนี่ย ulti เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นนะครับ เหมือนกับทางด้านของ skill ที่สองของฮานารินเลยนะ ก็จะมีในส่วนของการลด def เนี่ยเพิ่มขึ้นจากระดับสองเนี่ยนาน ยี่สิบ วินาทีนะครับ แต่ว่ามันจะติดโอกาสแล้วนะ จากที่ skill ที่สองเนี่ยมันจะไม่มีโอกาสติดนะครับ แต่อันนี้คือจะมาเพิ่มโอกาสติดแล้วอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะได้ในส่วนของจำนวนเอฟเฟกต์ลดพลังบนตัวเป้าหมายเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เอ ที เค ก็จะเพิ่ม damage ก็จะเพิ่มด้วยนะตรงนี้ และตัวต่อไปก็คือตัวสายธาตุลมนะครับ เอาใจสายธาตุลมหน่อยนะ ก็คือมีระยองนั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า ซึ่งเป็นสายขวานก็น่าจะเป็น warrior คู่กันกับตัวคิมฮยอนอูเลยนะครับ ตรงนี้นี่คือพวกสาย buff เอฟเฟกต์เยอะมากๆเลย เดี๋ยวไปดูกันที่ buff กันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง buff นี้ก็จะเป็นทำ damage ตามส่วนของ เอช พี นะครับ ก็คงต้องใส่เลือดไปหรือไม่ก็ใส่พวก def อะไรพวกนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการลด def อ่า นี่คือแน่นอนอยู่แล้วสาย warrior นะครับ แล้วก็จะมีปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังด้วย มีเพิ่ม def อีกต่างหากนะครับ ลด def แล้วก็เพิ่ม def แล้วก็จะเพิ่ม damage ที่ทำได้ แล้วก็จะเป็นสายที่เพิ่ม damage ที่ทำได้ด้วยครับ ทับซ้อนด้วยกันเนี่ยถึง สิบ ระดับเหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็เพิ่ม เอ ที เค ด้วย โอ้โห ทั้งเพิ่ม def ลด def เพิ่ม เอ ที เค ปลดเอฟเฟกต์เสริมพลัง โอ้ ครบเครื่องเลยครับตัวนี้ มาดูที่ skill ดีกว่านะครับ skill เนี่ยเป็น basic attack นะครับ อันนี้ก็ปกติทั่วไปเหมือนกันนะ ข้ามไปเลยไปกันที่ skill สองเลยครับ cooldown ประมาณ ยี่สิบ วินาที ใช้ mana สาม หน่วยนะ skill นี้เนี่ยจะทำ damage ตาม เอช พี สูงสุดของตนเองนะครับ ประมาณ ส มร้อยเก้าสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็จะลด def ระดับหนึ่งนานสิบหกวินาทีด้วยปลดเอฟเฟกต์เสริมพลังให้หนึ่งอันเลยนะครับตรงนี้นี่ถ้าใครที่เป็นสายลด def เยอะๆนี่น่าจะใช้ดีเลยนะตัวมิรยองนะครับแล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือ skill ที่สองนะครับ skill นี้ใช้ mana ทั้งหมดสี่หน่วย cooldown skill เนี่ยประมาณยี่สิบหกวินาทีจะเป็นการทำ damage เหมือนเดิมเลยครับก็คือเน้นเรื่องของ เอช พี สูงสุดของตนนะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม damage ที่ทำได้ระดับหนึ่งนานสิบหกวินาทีแล้วก็เพิ่ม def ระดับหนึ่งนานสิบหกวินาทีด้วยเช่นกันนะครับส่วนตรงนี้นี่เป็น skill passive ต่อเนื่องเหมือนกันนะครับเป็น passive ติดตัวนะหากเป้าหมายเนี่ยเป็นธาตุลมนะครับจะลด damage ที่ได้รับลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยหากเป้าหมายเป็นธาตุน้ำจะลด damage ที่ได้รับลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้นี่คือธาตุน้ำเนี่ยมันแพ้ทางธาตุลมใช่ไหมครับมันก็จะลด damage ที่ได้รับลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะแล้วถ้าเกิดว่ากำจัดศัตรูได้เนี่ยก็จะเพิ่ม เอ ที เค ระดับหนึ่งนานสิบสี่วินาทีด้วยนะครับ และสุดท้ายเนี่ยก็คือ ulti นะครับผม ulti นี้ก็จะคล้ายๆกันกับ skill สองเลยนะมันจะเป็นการเพิ่มในเรื่องของระดับแล้วก็วินาทีแทนนะครับตรงนี้ก็จะได้ในส่วนของลด def ระดับหนึ่งนานยี่สิบวิแต่ว่ามันจะมีติดโอกาสแล้วนะครับก็ไปใส่พวกความแม่นยำเอฟเฟกต์อะไรพวกนี้ก็จะได้เพิ่มโอกาสขึ้นไปนะครับแล้วก็เพิ่ม def ระดับหนึ่งนานยี่สิบวิเพิ่ม damage ด้วยนะครับยี่สิบวิเหมือนกันแล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะเป็นฮิตสุดท้ายนะครับจะทำ damage มากถึง สองร้อยยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็เหมือนเดิมครับตามเลือดของเรานั่นแหละและอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในภารกิจตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยมาทำด้วยนะครับมันจะเป็นภารกิจที่เราเนี่ยต้อง login ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ออกสำรวจแล้วก็ไปแบบลงหอคงหอคอยตามที่เขาบอกนะครับก็จะได้ของรางวัลมาตัวนี้ที่เราได้ก็คือน้องอัฟนั่นเองนะครับหรือที่ผมเรียกกันว่า เอ วี นั่นแหละเพราะว่าในเซิร์ฟนอกเนี่ยมันเขียนว่า เอ วี นะครับต้องบอกกันว่าในส่วนของ collab นี้เนี่ยไม่มีธาตุมืดเลยนะครับธาตุมืดจะไม่มีเลยก็จะมีแค่แสงน้ำลมแล้วก็ไฟเท่านั้นนะครับเรามาดูกันที่พวกพาทรง passive ของตัวอัพหน่อยนะว่าช่วยอะไรได้บ้างนะครับก็จะมีลด เอ ที เค ลด crit rate แล้วก็เพิ่ม def แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ด้วยนะครับส่วนในเรื่องของ skill เนี่ย skill โจมตีธรรมดาปกติทั่วไปครับเป็น basic attack อยู่แล้วอันนี้ไม่มีอะไรนะแล้วก็ skill ที่สองเนี่ยจะเป็นลด เอ ที เค ระดับสองนานสิบหกวินาทีนะครับแล้วก็ลด crit rate ระดับสองนานถึงสิบหกวินาทีด้วยเป็นสายพวกลด damage ไม่ให้มันเพิ่มพูนขึ้นไปเวลาที่เราสู้กับชาวบ้านเขานะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม def นะครับระดับหนึ่งนานสิบหกวินาทีแล้วก็จะมีการฮิวเลือดด้วยอันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นสาย support เต็มตัวเลยก็ว่าได้นะครับ skill นี้มันใช้ mana แค่สี่หน่วยแล้วก็ cooldown skill เนี่ยอยู่ที่ประมาณยี่สิบหกวินาทีเท่านั้นนะครับมันจะเพิ่ม def ให้อย่างพวกโจรสลงโจรสลัดอะไรพวกนี้เอาไว้ยืนตีก็น่าจะได้อยู่นะครับเอาไปช่วยกันนะ combo คู่กัน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของ skill ติดตัวเลยนะครับอันนี้คือไม่มี ulti นะเมื่อสมาชิกทีมรอบๆเนี่ยยกเว้นตนเองถูกบอสโจมตีนะครับจะใช้ skill นี้นะครับคลาสอะไรสักอย่างเนี่ยแหละก็ไปผนวกกันกับ skill นี้เลยอ่ามันเป็นชื่อ skill คล้ายๆกันก็จะทำให้การ heal เลือดเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่ม def ระดับหนึ่งด้วยโอ้โหเป็นสายยืนชนบอสได้เลยนะครับตัวนี้คือเราจะได้ def ที่สูงขึ้นแล้วก็จะได้ในส่วนของการ heal เลือดเรื่อยๆด้วยเพราะว่าเวลาเราตีบอสเนี่ยยังไงซับบอสก็ต้องตีเราอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบอัตโนมัติหรือแบบว่าติดตัวตลอดเวลานะครับมันมีระยะเวลา cooldown ของมันอยู่ประมาณสิบห้าวินาทีเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาจะใช้หรืออะไรเงี้ยครับก็ต้องลองเช็คดูอีกทีนะว่า cooldown เนี่ยมันครบเวลากำหนดที่มันจะสามารถใช้ skill นี้ต่อเนื่องได้หรือเปล่านะครับโดยสรุปแล้วเนี่ยถ้าถามว่าผมเนี่ยอยากจะเปิดไหมนะครับ collab ทั้งหมดนี้นะผมอาจจะข้ามนะครับเพราะว่า collab ตรงนี้เนี่ยมันใช้ scroll เหมือนกันกับที่เราเปิดตู้ธรรมดาอะไรพวกนี้เลยนะครับคล้ายๆ monster ที่เราเปิดทั่วไปเลยนะก็อาจจะข้ามนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต่อเนื่องมาเนี่ยอาจจะมีนักธนูนะครับอีกตัวหนึ่งหรือแม้กระทั่ง Dragon Knight ที่ต้องเปิดด้วยนะครับก็เลยคิดว่าจะข้ามไปก่อนถ้าเกิดว่าเป็นสายงบน้อยเนี่ยเลือกข้ามไปก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นสายเติมเยอะหรือว่าแจก scroll มาเยอะอย่างเงี้ยครับจะลองเปิดดูก็ได้นะเผื่อดวงดีอาจจะออกก็จะมีตัวที่เราใช้อย่างน้อยสัก หนึ่งถึงสอง ตัวก็ยังดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ